ภาพและข้อความการพูดในลักษณะชู้สาวเป็นหลักฐานสำคัญที่ประชาชนร้องเรียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์แห่งหนึ่งให้ตรวจสอบกรณีนักเรียนหญิงถูกรองผู้อำนวยการโรงเรียนสำหรับเด็กด้อยโอกาสแห่งหนึ่งมีพฤติกรรมลวนลามล่อลวงขืนใจเด็กนักเรียนหญิงค่ะ โดยผู้เสียหายไม่กล้าแจ้งความและได้แจ้งผู้บริหารไปแล้วแต่ผู้บริหารก็ไม่ดำเนินการลงโทษทางวินัยขณะที่มีรายงานว่านอกจากนักเรียนหญิงคนดังกล่าวแล้วนะคะก็ยังมีนักเรียนอีกหลายคนถูกผู้ก่อเหตุพยายามเข้าไปพูดคุยด้วยซึ่งเทอมที่ผ่านมาก็มีนักเรียนลาออกไปเกือบสิบห้าคนโดยทุกคนที่ลาออกนั้นสาเหตุเดียวกันหมดค่ะ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองตากแล้วก็ได้พบกับนายสรยุทธ์เรืองน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งก็เปิดเผยว่าหลังจากที่ทราบเรื่องจากสื่อสังคมออนไลน์โรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็เสนอเรื่องไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐแล้วค่ะ โดยคณะกรรมการและนิติกรส่วนกลางกำลังเดินทางมาร่วมสอบสวนและได้เรียกตัวรองผู้อำนวยการซึ่งอยู่ระหว่างการพักร้อนมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคณะกรรมการในทันทีซึ่งก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนิติกรเสียเพราะ <laughs> ผมสืบข้อเท็จจริงก่อนนะนิติกรเขาจะว่ายังไงต่อไปถ้ามีหลักฐานชัดเจนมันต้องสอบหาข้อเท็จจริงก่อนครับทุกเรื่อง คือเราไม่รู้ใครถูกใครผิดแต่เห็นแต่หลักฐานเนาะก็ ต้องเอาเจ้าตัวมาสอบด้วยนะนะครับ
คือตอนนี้เขาลาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับลาแต่ผมเรียกเรียกมาละ เราเรียกมาละ เพื่อมาพบนิติกรนะครับ
เรียกมาสอบปากคำอะฮะ
ครับครับ
ก็ยืนยันต่ออ่า
ส่วนกรณีที่มีข้อมูลระบุว่ามีเด็กได้ลาออกหรือว่าย้ายสถานศึกษาออกไปหลายคนนั้นเบื้องต้นระบุว่าเป็นความต้องการของเด็กๆเองค่ะโดยมีเหตุผลแจ้งว่าอยากย้ายที่เรียนและบางคนก็อยากกลับไปอยู่ใกล้บ้านซึ่งการย้ายหรือลาออกเกิดเป็นประจำทุกปีการศึกษาตามปกติค่ะ